ค่ะสวัสดีค่ะแม่หมอพิมมี่ไพ่ยิปซีพลังบวกนะคะวันนี้แม่หมอก็สิมาดูดวงไพ่ยิปซีของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เมื่อองค์ไพ่เขาเจ้าชะตาก็ได้อัศวินถ้วยกับสี่ดาบนะคะ กะเจ้าชะตาเป็นคนมีเสน่ห์ในตัวนะคะ มีชื่อเสียง มีคนหูจักได้รับการยอมรับในสังคมนะคะ อ่าโดยปกติแล้วเจ้าชะตาเป็นคนเรียบง่ายนะคะมีความ เป็นส่วนตัวสูงนะคะ มีไพ่สี่ดาบขึ้นมาช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังสุขภาพนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งก็บ่ควรลงทุน ไว้ รอโอกาสที่เหมาะสมค่อยตัดสินใจลงทุนเนาะค่ะต่อไปในด้านการงานนะคะในด้านการงานก็ได้ไพ่ จักรพรรดิ กับไพ่ราชินีเนาะค่ะก็หมายความว่าเจ้าชะตานะคะ มีผลงานโดดเด่นโดยเฉพาะ งานกับคนต่างชาติหรืออีกอย่างหนึ่งก็ ถ้าเจ้าชะตาสิเริ่มธุรกิจใหม่ ที่ เจ้าชะตาเองเป็นเจ้าของกิจการก็สิไปได้สวยเนาะค่ะ ถ้าเฮ็ดงานประจำนะคะถ้าเป็นผู้ชายนี่ก็ สิได้เจ้านายที่เป็นผู้หญิงให้การสนับสนุนนะคะต่อไปในด้านการเงินเนาะค่ะก็ได้เก้าเหรียญกับสังฆราช ได้ไพ่เก้าเหรียญกับสังฆราชก็หมายความว่าเนาะช่วงนี้ มีเงินหมุนเวียนคล่องมือ หรือเป็นเจ้าของกิจการเองนะคะ อ่า จากไพ่สังฆราชมีโชคลาภจากญาติผู้ใหญ่นะคะ แนะนำให้ โชคลาภก็หลายนะคะอ่าแม่หมอสิแนะนำให้ทำบุญเพื่อเสริมดวงการงานและก็การเงินนำค่ะอย่าลืมเด้ออาจสิไปบริจาค เงินไปบริจาคเลือดให้คนป่วยก็ได้เนาะต่อไปในด้านความรักเนาะค่ะ ด้านความรักของเจ้าชะตานี่ก็ได้หนึ่งดาบกับควีนเหรียญนะคะ เจ้าชะตาก็เป็นคนสิบ่ คนที่แต่งงานแล้วก็สิ บ่ค่อยสนใจคู่ของเจ้าของปานใดก็เป็นเหตุให้ อ่าคู่นี่ อ่า มีความน้อยใจนะคะ ก็ให้พิจารณาเจ้าของนะคะว่า อยู่นำกันก็ดูแลกันเนาะต่อไปนะคะควีนเหรียญแต่คนที่ยังบ่ทันได้แต่งงานบ่ทันมี คนฮักก็สิได้พบคู่ที่มีความมั่นคงทางการเงินสูงนะคะ ก็ขอแสดงความดีใจล่วงหน้าเนาะสิได้เมียรวยสิได้แฟนรวยเนาะค่ะต่อไปสรุป สรุปก็ได้ไพ่สามเหรียญกับไพ่เด็กเหรียญนะคะมหาเล็กเหรียญ ก็หมายความว่าการงานการเงินมีโชค อ่าถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวนี่ก็สิมีลูกค้าเก่ามาอุดหนุนเป็นประจำ แล้วก็เจ้าชะตาก็มีลูกดีนะคะ ลูกดีมีลูกน้องดีซอยค้ำจุน งานและกิจการเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนอย่าลืมนะคะอย่าลืมไปเฮ็ดบุญเด้อ บริจาคเงินบริจาคเลือดให้คนป่วยเนาะเพื่อเสริมดวงชะตา ดวงการงานการเงินของเจ้าชะตาเพราะว่า คนเกิดวันจันทร์ในเดือนตุลาคมนี้ อ่าดวงดีเฮงๆอยู่แล้วเนาะค่ะ กะบ่ต้องประมาทนะคะ ฮู้ว่าดวงเจ้าของดีก็ พยายามให้เสริมให้มันดีกว่าเก่าเนาะค่ะ อย่าชะล่าใจทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็ดำเนินชีวิต ด้วยความบ่ประมาทเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์ให้แม่หมอนำเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ